สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านคะครูถามว่าภาพและเสียงชัดไหมตอบครูด้วยค่ะเพราะอะไรทราบไหมคะลูกค้าท่านนี้อายุสามสิบสี่ปีสามสิบสี่ปีทำงานมาแล้วก็ไปฉีดยามาแล้วเมื่อสองสัปดาห์ขาข้างขวายกไม่ขึ้นขาข้างขวาชาและเจ็บปวดมากดังนั้นเขาให้ครูหลังจากครูเช็คตรวจอาการแล้วเขาให้ครูไลฟ์ได้ดังนั้นพี่ๆน้องๆขอบคุณลูกค้าโดยการแชร์ออกไปได้ไหมคะแล้วครูจะสอนเขายอมให้ตัวเขาเนี่ยเป็นหุ่นแล้วครูจะสอนวิธีการนวดลูกค้าที่มีอาการปวดตรงลัมบ้าแล้วก็ขาข้างขวาปวดและชาได้รับการฉีดยามาแล้วเมื่อห้าวันที่แล้วไม่ดีขึ้นแล้ววันนี้มาหาหมอนวดไทยครูให้เข้าอินฟราเรดซาวน่าพลาดค่ะเดี๋ยวลูกค้าคนต่อไปไม่เป็นไรค่ะวันนี้คลิปนี้ครูบอกว่าแชร์ไปไว้ค่ะรักรักรักโบเหมือนกันค่ะครูทำร่างกายครูตรวจร่างกายลูกค้าโดยการ checklist แล้วก็โดยการตรวจโดยการใช้ท่าต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วดังนั้นขอบคุณมากค่ะใครเข้ามากรุณาแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากลูกค้าอายุสามสิบเก้า สามสิบสี่ปีไม่ใช่สามสิบเก้า สามสิบสี่ปีปวดมาแล้วสองสัปดาห์ไปหาหมอมาแล้วห้าวันฉีดยาแล้วไม่ดีขึ้นรักโบเช่นกันค่ะโบนะขอให้มีความสุขค่ะแล้วก็สิ่งนี้มีประโยชน์ต่อใครมีประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆหมอนวดไทยที่รักทุกท่านเลยดังนั้นเช็คร่างกายตรวจร่างกายโดยเช็คประวัติเช็คประวัติเสร็จตรวจร่างกายโดยการใช้ตรวจ Übungen Übungen เสร็จแล้วให้เข้าอินฟราเรดซาวน่า warm Fußbad warm tea ให้ลูกค้า relax เสร็จแล้วเวลานอนก็ให้นอนด้วยเตียงอุ่นแล้วก็ keep warm ครูใช้ warm Kissen ปกติครูใช้สองแต่วันนี้ครูใช้สี่เห็นไหมคะว่ากว่าจะทำให้ลูกค้าเชื่อใจและศรัทธาเราได้อะไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็แชร์ไปไว้เลยค่ะแชร์ไปได้เลยค่ะอาจจะไม่เห็นชัดแต่ก็ครูตั้งใจแล้วนะคะว่าสิ่งที่ครูจะให้พวกเราเห็นเนี่ยคือเรื่องจริงและการแก้นวดโดยการแก้อาการซึ่งการแก้อาการนั้นจะทำให้ลูกค้าประทับใจและกลับมาหาเรากลับมาหาแล้วกลับมาหาอีกด้วยรักและขอบคุณแชร์ได้เลยค่ะ โอเค good นะ This is Warmkissen นะ this Warmkissen I Warmkissen สวยนะครูวางรูป Warmkissen เป็นรูปตัว T แล้วก็ลูกค้ามีปัญหาตรงที่ ตรงที่เขาเรียกว่าตรงที่เขาเรียกว่าตรงที่กล้ามเนื้อสะโพก sciatic nerve นะคะตรงนี้ครูก็วางไว้อีกนะคะนะคะ ดังนั้นลูกค้ามีปัญหาอย่างนี้สิ่งที่เราควรจะคำนึงถึงคือให้ลูกค้าอยู่ในลักษณะการใช้ warm ไปทั้งหมดทั่วร่างกาย warm ให้หมดทั่วร่างกายก็คือให้ลูกค้าอยู่ในสภาพที่อบอุ่นนะคะ ดังนั้นให้ลูกค้าอยู่ในสภาพที่อบอุ่นและวิธีการก็คือ หนึ่งละให้ลูกค้าปฏิบัติตามเวลาที่เรานวดนะคะ โอเค langsam einatmen und aufatmen langsam ja mhm.
Ich mag Life, weil ich möchte auch sei mein Student, meine Freundin, alles Thai Massage ganz im Welt. Ein bisschen gucken, lernen, was ich gesagt, was ich gemacht und dann kann auch mag die andere Thai Massage mir besser, besser machen kann. Ne? Und danke dir auch. หลังนั้นครูวางตรงนี้ไว้แล้วนะคะ ตรงที่ขาที่เขาปวดแล้ว แล้วก็ต่อไปนี้ครูใช้วิธีการกดค่ะ ดังนั้นช่วงนี้เรากดเนี่ย Ich merke sofort, wo dir Schmerzen นะ das ist Knut Knut ist ตรงไหนที่ลูกค้าปวดนะจะเป็นก้อนตึงนะคะ ดังนั้นวิธีการถ่ายน้ำหนักหลายท่านถามครูว่าครูโรสทำยังไงจะนวดแล้วมีน้ำหนัก เวลานวดนะคะ ให้ตั้งใจแล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ให้ตั้งฉากนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เป็นการตรวจอาการก่อนนะคะ ตรวจโดยใช้ตาดูมือคลำนะคะ ครูเห็นแล้วค่ะว่าข้างที่เขาเจ็บเนี่ย ตรงที่ลัมบ้าเนี่ยเขาจะปวดมาก ดังนั้นโอเค ครูวางแล้วนะคะ แล้วดูข้างที่เขาไม่ปวดนะคะ เวลาที่เราดูข้างที่เขาไม่ปวดเนี่ยมันต่างกันมากเลย ลูกค้ามาระดับการที่เขารู้สึกนะคะ เขาให้ครูแค่สองคะแนน ศูนย์ถึงสิบ เขาให้ครูสองคะแนน เนี่ยค่ะ พี่ๆน้องๆที่รักคะ หมอนวดไทยที่รักคะ ถ้าเรานวดไทยแล้วแก้แล้วทำให้แค่รีแลกซ์อย่างเดียวเนี่ย ลูกค้าไม่กลับมาหาเราหรอกค่ะ เขาไปร้านอื่นก็ได้ค่ะ Hier ist nicht tut weh, weil hier keine Knut ne alles gut da sei อย่ากดข้างนี้ไม่มีก้อนไม่มีตะปุ่มตะป่ำเลย ข้างนี้ดีมาก ดังนั้นเราต้องเช็คให้ลูกค้าเห็นว่าความแตกต่างของสองข้างนี้ดีอย่างไร ดังนั้นจะทำให้ลูกค้ารู้เห็นถึงการมีคุณค่าชี้ให้เห็นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จแล้ว ครูก็เลื่อนนะนะคะ ครูก็มาวางตรงนี้ออกอีกนะคะ ตรงที่สะโพกใต้สะโพกนะคะ ก่อนที่ครูจะนวด แต่ครูมาเน้นด้านหลังก่อน ดังนั้น เวลาที่เรามาเน้นด้านหลังเนี่ย ใช้ผ้าคลุมปิดลูกค้าให้ดีค่ะ ดังนั้นเวลานวดให้นวดข้างที่เขาไม่เจ็บก่อนนะคะ Einatmen und ausatmen ให้เรานวดข้างที่เขาไม่เจ็บก่อน แล้วก็ค่อยๆโยก สังเกตดูนะคะว่า การเรียน NuadThai เนี่ย ถ้าเรารู้ anatomy physiology ดี pathology ดี มันจะทำให้เราเนี่ย get ไวขึ้น แล้วก็แก้ไขจุดที่ลูกค้าบาดเจ็บได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ ดูนะคะว่าลูกค้ามาแค่ชั่วโมงเดียว ตัวก็โตโต อายุแค่ สามสิบสี่ ปี แล้วเธอทำงานหนัก แล้วเธอยอมจ่ายเงินเยอะๆ เพื่อที่จะมานวดร้านเราเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหมคะ ลูกค้ามีความเชื่อถือ ถ้าเราทำให้ลูกค้าไม่มีความเชื่อถือไม่มีความเชื่อมั่นแล้วเขาบอกเราว่าเขาไม่มาหรอกเขาไม่มีเงินแสดงว่าความคุ้มค่าของงานเราเนี่ยไม่คุ้มค่าแต่ท่านนี้เจ็บจริงๆค่ะ ได้พักงานแล้วก็ไปหาหมอมาแล้วฉีดยามาแล้วห้าวันเนี่ยไม่ดีขึ้น ดังนั้นเขาก็เลยตัดสินใจโทรหาครูตั้งแต่เมื่อวานค่ะแต่เมื่อวานเนี่ยครูไม่ว่างดังนั้นวันนี้ครูก็เลยจัดให้ซะเลยค่ะ แล้วพอครูเช็คร่างกายเขาดูแลเขาเขาบอกว่าเขาไม่เคยเลยค่ะที่จะมีคนล้างเท้าแช่เท้าให้เขาแบบนี้เนี่ยค่ะ วิธีการสร้างความประทับใจเนี่ย เราทำได้พี่ๆน้องๆหมอนวดไทยทำได้ครูไม่ได้อ่านข้อความนะคะ ใครที่เขียนหาครูรบกวนแชร์ไปบอกพี่ๆน้องๆทั่วโลกเลยค่ะคุกมาดู sehr gutนะ so viel Menschen hab Rücken, Nacken, Schmerzen, aber bei dir nicht. <laughs> Bei dir nicht. Guck ด้านซ้ายเขาดีมากๆแล้วเราก็ทวนค่ะ Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Du, ich denk, warum ich Massage deine Seite, das ist dir keine Schmerzen, aber ich möchte dir gesagt, unsere Körper hat Yin und Yang, hat auch Links und rechts. Ich obwohl du Schmerzen nur direkte Seite, aber ich mag bei, ne? Weil danach, nach der Massage, du laufen gerade, wa? Nicht da links oder da rechts eine Seite. <laughs> Tut weh นะ ตรงนี้ครูรู้แล้ว พอครูมาเริ่มข้างขวาเนี่ย ลูกค้าเจ็บค่ะ This is Verspannung ดู sehr unterschiedlich นะ ดูด้วยตามองไม่เห็นต้องคลำด้วยมือค่ะ พี่ๆน้องๆ เนี่ยค่ะ ตรงส่วนที่เป็น lumbar ของเขา lumbar หนึ่ง lumbar สอง lumbar สามตึงหมดเลย ตึงหมดเลย เราเรารู้ได้ทันทีโดยการใช้มือคลำนะคะ ดังนั้นเวลาที่ลูกค้าบอกเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการซักประวัติ แต่เวลาที่เราทำเวลาตรวจร่างกายเนี่ยครูยังไม่ได้นวดจริงๆจังๆเลยค่ะ ครูแค่ตรวจร่างกายก่อน แล้วครูก็กดจุดครูอยากรู้ว่าตรงไหน เพราะว่าครูจะได้เน้นถูกค่ะ นี่ค่ะ คือการที่ครูใช้เทคนิคโดยการอันหนึ่งครูมี mindset ที่ดี อันที่สองครูเปิดใจลูกค้า อันที่สามครูไฟเอาครูหาว่าลูกค้ามีจุดเจ็บตรงไหน ลูกค้าบาดเจ็บตรงไหน อันที่สี่ครูกำลังทำอยู่เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าขบวนการขั้นตอนการแก้ไขปัญหา ดูแลลูกค้า อันที่ห้าลูกค้าจ่ายเงินค่ะ ปิดการขายค่ะ นะคะ ดังนั้นครูรู้แล้วครูก็วาง ตรงจุดที่ลูกค้าบาดเจ็บนะคะ แต่ว่าครูก็จะนวดแขนไปด้วยค่ะ ช่วงที่ครูรอให้ Warmkissen ทำงานนะคะ เพื่อที่ว่ากล้ามเนื้อที่ตึงและปวดเวลาที่เรากดลูกค้าจะได้รู้สึกดีขึ้นนะคะ Einatmen und ausatmen, genießen dich, ja. Ja.
จำไว้นะคะ ตึง ตีบ ตัน แตก ตาย สำคัญมากๆ พี่ๆน้องๆต้องให้เข้าใจเรื่องนี้ค่ะ อวัยวะทุกส่วนทุกกล้ามเนื้อมีสิทธิ์ทั้งนั้น แต่ขึ้นอยู่กับลูกค้า ดังนั้นคุณต้องรู้จักแยกแยะลูกค้าค่ะว่า ลูกค้าของคุณเป็นประเภทไหน รู้จัก NuadThai แล้ว เป็นแฟน NuadThai แล้ว หรือว่าเพิ่งมานวดร้านเรา หรือว่าไปนวดร้านคนอื่นด้วย และมานวดร้านเราด้วย หรือว่าเป็นลูกค้าประเภทไม่เคย NuadThai เลย ดังนั้นการเพิ่มรายได้ การเพิ่มการเงินของเราอะ เราต้องพัฒนาตนเองก่อนค่ะว่า คุณ NuadThai คุณ NuadThai เก่งแล้วยัง งานของคุณ เพราะว่าถ้าคุณไปวิ่ง นวดอย่างนั้นนวดอย่างนี้ แล้วคุณไม่มีลักษณะเด่นอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แก้ปัญหาไม่ได้ ลูกค้าก็ไม่กลับมาหาคุณค่ะ ดังนั้นคุณต้องดูตัวเองค่ะว่าคุณขาดตกบกพร่องตรงไหนนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะนะคะ แชร์ไปบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเราได้ค่ะ ใครที่เขาว่างเขาจะได้ไปแปะไว้ที่หน้า Facebook เขา แล้วเขาจะได้ดูตามว่า วันไหนเขาว่างเขาจะได้ดูตามในสิ่งที่ครูทำเป็นการแบ่งปันบุญยามเช้าค่ะ ตอนนี้ที่ Hamburg อุณหภูมิประมาณ เจ็ด องศา หก องศานะคะ หนาวค่ะข้างนอก เรามาช่วยทำบุญร่วมกันนะคะว่า วันนี้มาดูครูโรสนวดค่ะ ถามว่า ครูก็ไม่ได้เก่งมากมายกว่าพวกเรา แต่ครูใส่ใจลูกค้า แล้วก็เช็คลูกค้า ตรวจลูกค้า โดยใช้เทคนิค ห้า ขั้นตอนค่ะ ดังนั้นครูออกมาไลฟ์เนี่ยไม่เคยบอกล่วงหน้า เพราะว่าครูก็ต้องทำงานด้วย แล้วก็ถ้าลูกค้ามีปัญหาหนักๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอกับครูโรสค่ะ และถ้าลูกค้ามีปัญหาเล็กน้อย ครูก็จะให้พนักงานทำ ดังนั้นท่านที่เข้ามาฟังตอนนี้โชคดีค่ะ ได้เรียนรู้เรื่องของการนวดแก้อาการลูกค้าที่มีปัญหาขาชาเจ็บขาข้างขวานะคะ โดยเฉพาะบริเวณสะโพกนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อ sciatic nerve นะคะ piriformis syndrome เรื่องนี้สำคัญมาก ดังนั้นเรื่องนี้หมอ NuadThai ทำได้ดีทีเดียวนะคะ และเวลาลูกค้ามาเนี่ยการตรวจร่างกายการซักประวัติเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเป็นการเน้นให้ลูกค้าทราบถึง เขามีปัญหาอะไร เพราะบางคนเนี่ยมาหาเราเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเกิดอะไรขึ้น เขาก็บอกเราไม่ถูกบอกอาการวนไปวนมา ดังนั้นเราเป็นหมอ NuadThai ให้ทำตัวคล้ายๆหมอ ลูกค้าบอกก็อย่าเชื่อทีเดียว จะต้องตรวจเช็คอาการด้วย หาจุดที่ลูกค้าทำไมเขาถึงมาหาเรา เรื่องนี้ต่างหากล่ะคะที่สำคัญ แม้ว่าคุณจะนวดไทยนวดเท้าคุณก็สามารถทำให้ร้านของคุณมีชื่อเสียงได้ ถ้าคุณใส่ใจลูกค้าแล้วก็มีขั้นตอนในการทำงานที่เป็น professional มากขึ้นนะคะ ตอนนี้ครูนวดอยู่ฝั่งขวาฝั่งที่ลูกค้าเจ็บนะคะ แล้วก็ครูไม่ได้นวดแต่ที่เดียวค่ะ การนวดที่ดีถ้าเรามีเวลาอย่างเช่นหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะต้องแบ่งร่างกายนวดทั้งสองข้างนวดทั้งสองข้างค่ะเพื่ออะไรทราบไหมคะเพื่อลูกค้าจะได้ relax และจะได้ balance ค่ะ แล้วลูกค้ามีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยครูจะต้องทำให้ลูกค้า ลูกค้าบอกว่าเขามีความรู้สึกแล้วเขารู้สึกแย่มากเขาปวดมากเขาให้คะแนนศูนย์ถึงสิบเขาให้สอง ดังนั้นพี่ๆน้องๆควรจะเรียนรู้เพิ่มเรื่องของ เรื่องของความพึงพอใจของลูกค้าการปฏิบัติตัวของลูกค้าแล้วก็วิธีการปิดการขายที่ทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นในตัวเราเนี่ยเราต้องทำอะไรได้บ้างนะคะ ดูนะคะว่าคนเราเนี่ย แม้กระทั่งอายุน้อยๆเขาก็มีโอกาสบาดเจ็บได้ถ้าเผื่อว่าเขาเอี้ยวตัวผิดปกติวางผิด position ดังนั้นคนเราเนี่ยการที่เราได้ยืดเส้นยืดสายหรือว่าได้ออกกำลังกายหรือว่า บริหารร่างกายที่ถูกต้องจะทำให้ร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่ครูกดจุดไปแล้วนะคะครูจะใช้น้ำมันช่วยเพราะว่าลูกค้าเจ็บมากตรงส่วนที่ครูกดนะคะ ดังนั้นวิธีครูใช้ครูใช้น้ำมันอุ่นค่ะ Gefällt dir besser เนาะเนี่ยเป็น ich benutze warm Öl ja การใช้น้ำมันอุ่นเนี่ยสังเกตดูนะคะพี่ๆน้องๆการที่เราจะ NuadThai ไม่ใช้น้ำมันช่วยแก้อาการลูกค้าได้ไหมได้ แต่ถ้าจะดีกว่าไหมคะถ้าเรา NuadThai ด้วยแล้วเราใช้น้ำมันอุ่นมาลูบให้ทีหลังเนี่ย ลูกค้ารักเราขึ้นเป็นกอบเป็นกำค่ะ แล้วก็บอกต่อให้เราด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคะหนึ่งล่ะแสดงถึงความไม่หวงของเจ้าของร้านสองแสดงถึงความตั้งใจที่อยากให้เขาหายสามเขาได้ความรู้สึกใหม่นะคะได้ความรู้สึกใหม่ เรื่องนี้ต่างหากล่ะคะที่เราหมอนวดไทยจะต้องรู้จักพูดคุยและอธิบายให้กับลูกค้า ถ้าเราไม่รู้ภาษาเยอรมันถ่องแท้แล้ว แล้วเรายังไม่มีกริยานอบน้อมหรือพูดจาไม่สละสลวยหรือเราดูแลเขาไม่ดีมันก็ยิ่งไปใหญ่ ดังนั้นร้านไหนที่เขาดูแลลูกค้าดีพูดจาดีกับลูกค้าย่อมได้โอกาสที่ลูกค้าจะไปร้านเขามากกว่า ครูจะบอกว่ามีหลายท่านนะคะบางไม่รู้จักตัวเองเท่าที่ควรถามครูว่า ครูคะหนูทำยังไงหนูถึงจะนวดเก่ง แล้วครูก็เลยถามว่าหนูฝึกบ่อยๆไหมหนูเรียนยังไง เพราะว่าถ้าเราไม่ฝึกบ่อยๆแล้วถ้าเราไม่ develop ไม่พัฒนาตัวเองนะ เราก็จะเป็นคนที่ล้าหลังค่ะ แล้วทำไมครูถึงต้องใช้วามขีดเส้นสี่อันสำหรับลูกค้ารายนี้ เนี่ยค่ะหลังเขาไม่มีปัญหาเขาก็ไม่เจ็บแล้วเขาก็สบายตัวนะคะ แล้วส่วนที่เขามีปัญหาเนี่ย ครูสัมผัสโดยการที่ครูมองครูกดจุดแล้วครูดึงแล้วครูรีดนะคะครูใช้หมดเลยทุกเทคนิคแต่ตอนนี้ครูกำลังใช้น้ำมันอุ่นนะคะแล้วครูก็เจอแล้วค่ะว่าเป็นก้อนอยู่เนี่ย เป็นก้อนอยู่ที่สะโพกข้างขวาค่ะดังนั้นวิธีการรีดก้อนถ้าเราใช้น้ำมันด้วยหลังจากเรากดจุดเก้าสิบองศาเสร็จแล้วเราก็กดสี่สิบห้าองศา ทำให้ก้อนนั้นเคลื่อนไหวจะทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นมีเลือดมาหล่อเลี้ยงมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้ลูกค้าผ่อนคลายแล้วตามด้วยน้ำมันอุ่น ลูกค้าก็จะรู้สึกดีมากขึ้นค่ะ ดังนั้นใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครูจะบอกว่า ครูไม่มีจุดประสงค์อะไรที่มากมายไปกว่าต้องการให้พี่ๆน้องๆใช้เทคนิคที่เรียนรู้จากครู และเทคนิคต่างๆเนี่ยถ้าใครอยากเรียนรู้เร็วนะ ไปดูใน YouTube ค่ะเพราะครูทำมากทำคลิปไว้มากกว่าสองร้อยคลิปไปดูได้เลยค่ะ เพราะว่าสิ่งนั้นสิ่งที่คุณจะเห็นคุณจะได้เรียนรู้ได้เร็วค่ะ นะคะแล้วคุณก็ฝึกบ่อยๆกับคนในครอบครัวของคุณฝึกบ่อยๆกับลูกค้าของคุณ และที่ครูจะบอกทุกท่านค่ะว่าเทคนิคตอนนี้ค่ะ หลายๆร้านหลายๆที่ต่างก็ต้องการพัฒนาตนเองเพื่อให้คนรู้จักเรา เทคนิคการสร้างตัวตนนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะใครก็นวดได้ใครก็นวดเป็น แต่ถ้านวดดีแล้วหายล่ะไม่ทุกร้านแน่นอน และนวดดีแล้วหายเนี่ยเร็วไหมแก้ไขเหตุการณ์ได้ดีไหมเร็วไหม ดังนั้นส่วนนี้ต่างหากล่ะคะที่คุณต้องฝึก ครูไม่ได้ดูข้อความนะคะ ครูทำงานไปเรื่อยๆแล้วครูก็บ่นไปเรื่อยๆแต่ครูบ่นในสิ่งที่พวกเราอ่ะน่าจะฟังแล้วก็น่าจะนำไปปรับใช้ได้และมีประโยชน์กับตัวเราค่ะ ครูจะบอกนะครูเป็นเจ้าของร้านก็จริงอ่ะแต่ครูชอบนวดเหมือนกันนะคะชอบเป็นผู้นวดให้คนอื่นด้วยเช่นกันค่ะ อืมอยากบอกว่าฝากขอบคุณน้องอ่า น้องจำเนียนนะคะ ครูได้ทานอาหารอร่อยจากน้องจำเนียนเอาเอาอะไรนะคะปลาร้าบองมาฝากครู <laughs> เมื่อวานนี้กินข้าวไปก็คิดถึงคนเอามาฝากอยู่นะคะ <laughs> โอเค Wie fühlst du dich? Hm? Gut เนาะ Ja so โอเค ตรงส่วนนี้ส่วนที่ลูกค้าเจ็บมากๆ ครูต้องขออนุญาตไม่ซูมให้เห็นนะ เพราะว่าไม่ต้องการให้เป็นข้อครหาให้กับคนอื่น แล้วก็ไม่เป็นการ expose ให้กับลูกค้าด้วย แต่ครูอยากบอกว่าครูกดอย่างนี้ค่ะ ครูแบ่งตรงนี้เป็นออกเป็นรูปสามสามเหลี่ยมข้าวหลามตัด แล้วเวลาครูกดนะคะ Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Ein bisschen tut weh, aber halten mit mir, ne? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn. Weil hier, guck mal, die Muskeln Verspannung, ne? Ja, tut weh. รู้เลยค่ะว่าตรงไหนที่ลูกค้าเจ็บเนี่ยมันแข็งแล้วมันแน่น ดังนั้นเรามีหน้าที่ movement ค่ะ เรามีหน้าที่ movement แบบนี้ให้ลูกค้ารู้สึกเบาขึ้นนะคะ Einatmen und ausatmen bitte ja. Ja เห็นไหมคะ พอเราวาง Warmkissen ไว้แล้วเรามากดอย่างเงี้ย ลูกค้าไม่ร้องโอ๊ยโอ๊ยเลยค่ะ ตอนแรกลูกค้าร้องโอ๊ยโอ๊ยแต่สิ่งนี้ค่ะ ที่เรากดด้านซ้ายแบ่งด้านซ้ายของลูกค้าเนี่ย เราแบ่งมาทางเรามานวดด้านขวาของลูกค้านะคะเนี่ยแล้วซึ่งเราทำตรงนี้ค่ะ ลูกค้ารู้แล้วว่ามันเริ่มเบาค่ะ เพราะว่ามันนิ่มขึ้นนะคะ มันนิ่มขึ้น ดังนั้นครูจะบอกพี่ๆน้องๆค่ะว่า ใช้เทคนิคกดตรงแล้วก็เหยียดแล้วก็ผลัก กดตรงแล้วก็เหยียดแล้วก็ผลัก แล้วก็ตามด้วยการวาง Warmkissen จะทำให้กล้ามเนื้อนิ่ม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำอีกเหยียดแล้วก็ผลักทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นมีออกซิเจน มีเลือด มีลมเข้าไป แล้วจะทำให้รู้สึกเบา แล้วทีนี้เราตามด้วยการนวด เวลานวดเราก็เริ่มคลึงโดยที่เราไม่ได้ใช้น้ำมันก่อน แล้วตามด้วยการใช้น้ำมันอุ่น ลูกค้าจะรู้สึกดีมากๆค่ะ ครูไม่ให้ดูนะ เหตุผลว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะโชว์สะโพกลูกค้ามากไป แต่ครูอธิบายให้พวกเราทราบว่าครูทำยังไงนะคะ อีกจับเนี่ยค่ะ แล้ว Warmkissen เนี้ยเป็นการใส่ใจลูกค้าดีมากๆ ใครที่อยู่ในเยอรมนี ใครที่เปิดร้านสปาใหม่ๆ ควรมีไว้นะคะ ดีมากๆค่ะ โอเค Einatmen und ausatmen ต่อไปนี้เป็นการนวดแบบใช้ deep tissue ช่วย เพราะว่าลูกค้าจะได้หายเร็วขึ้นนะคะ โดยการใช้ศอกช่วยนะคะ Einatmen und ausatmen เนี่ยแล้วลูกค้าเจ็บบริเวณสะโพกก็ไม่ใช่นวดแต่สะโพกที่เดียวนะคะ นวดทุกจุดแล้วก็แต่ต้องเน้นด้วยค่ะ เพราะว่าแต่ละจุดแต่ละอวัยวะเนี่ยของร่างกาย connect หากันค่ะ เนี่ย ดีดเนาะ เนี่ย ใช้ศอกช่วยค่ะ เพราะว่าการใช้ศอกและนวดช้าๆเนี่ยจะช่วยให้ deep tissue ที่อยู่ มัส กล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณสะโพกเนี่ย มีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีการ movement นะคะ แล้วจะทำให้เลือดแล้วก็เส้นประสาทเนี่ยไหลเวียนมาเลี้ยงส่วนที่แน่นและแข็งนะคะ ตรงนั้นมากยิ่งขึ้นจะทำให้ลูกค้ารู้สึกดีขึ้น แล้วก็พอนวดเสร็จก่อนจะจบเนี่ยต้องสอนวิธีลูกค้าออกกำลังกาย การบริหารร่างกายอยู่บ้านทำอย่างไร เพราะว่า ถ้าลูกค้ากลับไปมี activity เหมือนเดิม ไม่ใส่ใจตนเอง ก็กลับมาเป็นอีกค่ะ Okay, ich muss mal gleich fertig. Ich muss nur sein. So ขอบคุณมากค่ะทุกๆท่าน ดังนั้นครูขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะ เอาไว้ครูมีเคสแบบนี้ที่นวดให้เห็นบริเวณขาการโยกการยืดการเหยียดทำอย่างไรเอาไว้โอกาสหน้านะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตจบไลฟ์ก่อน แต่ที่สำคัญ ที่สำคัญจะต้องหนึ่งล่ะ มี mindset ที่ดีสองจะต้อง เอ่อให้ลูกค้าเนี่ยเขาเรียกว่าในการที่ให้ลูกค้าเนี่ยให้ความไว้ใจกับเราในการนวดในการดูแล เราบอกให้เขาทำอะไรเขาก็ทำอันที่สามเนี่ยจะต้องรู้ว่าหาถึงไฟเอาจุดที่เขาบอก บางทีลูกค้าบอกเขาไม่ได้เจ็บ แต่เราเนี่ยจะต้องไฟเอาให้ได้ว่าเขาเจ็บตรงไหน โดยการต้องใช้หูฟังตาดูแล้วก็ทำนะคะ แล้วอันที่สามอันที่สี่สิคะคือการขั้นตอนในการดูแลบำบัด อันที่ห้าคือการปิดการขายบอกลูกค้าตกลงกับลูกค้า และการให้ข้อมูลโดยการบอกลูกค้าว่าคุณจะต้องออกกำลังกายแบบนี้ สร้างความเชื่อมั่น สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ด้วยรักและขอบคุณแชร์ไปให้พี่ๆน้องๆ หมอนวดไทยทั่วโลกนะคะ สิ่งนี้ใครได้รับสิ่งนี้ก็จะขอบคุณคุณค่ะ เหมือนกับครูเช่นกันค่ะ ด้วยรักและขอบคุณและปักหมุดไว้ให้เห็น See First เพราะครูออกมาไลฟ์ไม่เป็นเวลาค่ะ รักพวกเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
Jetzt ich mag dir Export, weil ich muss Massage die Export. Andere kann nicht sehen, nur ich. <laughs> Deine Pupu. <laughs> Deine Pupu darf nicht andere gesehen, nur ich. Ja, das ist sehr wichtig. <laughs>